สวัสดีพี่น้องคุณวันนี้จะมาแจ้ง,งานรายวันอีกแล้วเด้อสำหรับพี่น้องคุณใดที่อยากได้งานบอกว่าสิเป็นงานแม่บ้านที่เลี้ยงน้องลูวดูแลผู้สูงอายุเรื่องงานอื่นๆสามารถเข้ามากออไปสามัครกับทางเฮาได้เลยเนาะวันนี้มีงานมาแนะนาทางหางานเลยงานที่หนึ่งนี้เป็นงานแม่บ้านถาั่วไปเงินเดือนแม่เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งม 2, หงมื่นสองพัน, 94, นะนบาทบนเหตุงานในแมนยู่นาวามินเก่าสิบสี่เนาะแต่้านหาจังมีกันอยู่สามคนบอกมีซัดเลี่ยง เหตุนาทีทำความสะอาดบ้านทั่วไป้สักผาลิดผาลดน้ำต้นไม้เนาะและงานที่3นี่เป็นงานที่2เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนรวมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเหตุงานนี่แมนยูใส่ม้าหรือว่าอยู่นุ่นธัมบุรีเนาะในบ้านในจังมีกันแค่สองคนบอมมีซัดเลี้ยงเหตุนาทีดูแลน้องหนึ่งคนอายุสองปีและงานที่3ามนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องอีกเนาะเงินเดือนรวมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทบนเหตุงานนี่แมนยูบางเขนลามอินทาในบ้านในจังมีกันอยู่สามคนบอมมีซัดเลี้ยงงานที่สี่นี่เป็น ไกรับน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่15,000บาทบรรเหตุงานนแมนยู นุนทบ,บุรีในบ้านนาจางมีกันหาคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเขางาน8ปดโมงศูนย์ศูนย์เลิกงาน17บเจ็ดโมงศูนย์ศูนย์นาทีและงานสุดท้ายเนี่เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเนาะงงเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 1, 000, 000, 000, ทหน,นึ่งหมืม่นสามพันบาทบอลเหตุงานเนี่แมนยูซอยอาลีในบ้านนาจางนี่มีกันอยู่สีคนบ่มีสัตว์เลี้ยงท<อ>ุกงานจะมีวันหยุดหายสีวนันถ้าเขาบ่ยุดีแมนเขาจะได้ออทีวันละห้าร้อยได้ทุกคนสําหรับวันนี้จะแจ้งงานจำเนียรเดิมมื่อนะ้าจะมาแจ้งงานคือเก่าสําหรับวันนี้สบายดี